ครอบครัวพื้นฐานเลยนะคะ ไม่มีไร่ไม่มีนาไม่มีทรัพย์สมบัติอะไรเลยค่ะ ต้องดิ้นรนค่ะ ความเป็นอยู่ของอีหลานะคะ ไม่ได้สวยหรูเหมือนคนอื่นเขาเลย ก็มีเท่านี้จริง ๆ ค่ะสวัสดีค่ะ อีสานบ่เจ้าค่ะ วันนี้อีหลานะคะ จะมาเปิดตัวพ่อตาแม่ยายของตัวอีสานบ่เจ้านะคะ นี่ คุณแม่ยายค่ะ
แม่
สวัสดีจ้าก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พ่อตาอีสานบ่เจ้าค่ะ <laughs> นี่ค่ะ คุณพ่อคุณแม่ของอีหลานะคะ บ้านหลังดั้งหลังเดิมเลยค่ะ ที่อีหลาโตขึ้นมานะคะ เดี๋ยวจะพามาดูด้านในเลยค่ะ ไปกันค่ะ คุณตาคุณยายเป็นคนนำทางไปนะคะมุดค่ะ <laughs> มุดไปมุดไป มุดไป นี่ค่ะ บ้านเก่าบ้านแก่เมื่อสมัยบุ๋มบิ๋มเด็กๆนะคะ ก็จะมีพี่น้อง4คนนะคะ นี่เป็นคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ก็จะอยู่กันอย่างนี้เลยค่ะ บ้านหลังสี่เหลี่ยมแคบๆค่ะ <laughs> ลูก4คนนะคะ เป็นยังไงบ้างคุณยาย
โอ้กษัตริย์ยะกรอนะที่เดิมแม่ง
<laughs>
ถือการก่อสร้างเจมกุลเจมเจ้า
จ้ะคุณยายบอกว่าลำบากยากแค้นลำบากยากจนนะคะ เพื่อทำงานก่อสร้างทำงานกรุงเทพอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อเลี้ยงลูกทั้ง4ค่ะ เป็นไงคุณตา
โอ้ทำงานเธอกาประจำเนี่ย
ถือการ ทำกายา
ยำคนเจ้าเธอกาตามมังเกาะตลอดเลยเนี่ย
<laughs> จ้ะก็
ไปบุญดอกชนะเลย
คุณตาก็บอกว่า เช่นกันค่ะ บอกว่าทำงานก่อสร้างนะคะ เป็น10ปี20ปีนะคะ จริงๆเป็นร่วม20ปีเลยค่ะ ลูก4คนค่ะ ลำบากมากๆค่ะ ด้วยความยากจนเนาะก็ต้องดิ้นรนคำว่ากรุงเทพค่ะ ทุกคนต้องเคยผ่านมาเนาะเพราะว่าด้วยความเป็นอยู่ค่ะ ต้องไปต่อสู้กันที่เมืองหลวงนะคะ ที่กรุงเทพค่ะ <laughs> นะคะว่าทำไมบุ๋มบิ๋มไม่พูดภาษาลาวนะคะ เพราะว่าพื้นฐานทางบ้านค่ะ พูดภาษาเขมรค่ะ ทางบ้านพูดภาษาเขมรอีหลาเลยพูดภาษาลาวไม่ได้นะคะ ก็จะเป็นภาษาไทย แล้วก็ฟังภาษาเขมรคุยภาษาเขมรกันที่บ้านค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูด้านในบ้านนะคะ จะเป็นลักษณะประมาณไหนนะคะ จะมีทั้งหมดกี่ร้อยห้องนะคะ เดี๋ยวไปติดตามกันค่ะ <laughs> ไปเลยค่ะ <laughs> นี่ก็บ้านก็มีแค่นี้แหละค่ะ มีแค่นี้เลย ก็จะมีห้องครัวสี่เหลี่ยมด้วยที่ไม่ได้มาสักระยะหนึ่งแล้วค่ะ ความสะอาดก็จะไม่ค่อยมีเนาะด้วยอยากได้ด้วยความเก่าค่ะ บ้านหลังนี้น่าจะกี่ปีแล้วคุณตาคุณยายคะ
โอ้หลายปี
สามสิบ
20-30 ปีได้ไหมคะ20 เนาะ
ประมาณ 20 กว่าเลย
ประมาณ20 กว่าปีค่ะ ส่วนตรงนู้นจะเป็นห้องน้ำนะเดี๋ยวไปดูห้องน้ำอ่ะคุณตาไปดูห้องน้ำคือเขาถมดินมาค่ะ แล้วทีนี้ดินมาสไลด์มาดูสิคะแบบจะจืดมากค่ะ ก็คือจะลื่นเลยแหละดินเขาสไลด์ตกลงมาด้านหลังเขาถมดินหนามากค่ะ มาดูห้องน้ำกัน นี่โอ้โหสงสารจังเลย นึกถึงความเป็นอยู่ นึกถึงความเป็นอยู่ตอนบิ๋มเด็กๆเนาะนี่ค่ะโหดูดิยังคงสภาพไว้เหมือนเดิมเพียงแต่ความสะอาดมันไม่เหมือนเดิมนะคะด้วยความที่ไม่ได้มาทำความสะอาดอย่างเงี้ยค่ะ นี่ก็เป็นชักโครกนะยังมีชักโครกที่นั่งอยู่นะ เนี่ยเป็นบ้านบิ่มแบบเนาะมาแล้วก็รู้สึกแบบสะอึกสะอื้นนิดนึงจุกที่คอนะคะเพราะว่าความเป็นอยู่หรือว่าความสุข ของคำว่าครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะความทรงจำอย่างเงี้ยค่ะอยู่ที่บ้านหลังนี้เยอะมากค่ะความลำบากค่ะสุดยอด <laughs> ด้วยความเป็นอยู่ของครอบครัวบุ๋มบิ๋มนะคะพ่อกับแม่ก็จะทิ้งลูกไว้ค่ะเพื่อตัวเองไปทำงานหาเงินอย่างเงี้ยค่ะบิ่มบางทีก็จะอยู่กัน2คนพี่น้องก็คือคนที่3กับคนที่4กับน้องชายอีกคนค่ะก็จะอยู่เลี้ยงกัน2คนพี่น้องอยู่บ้านหลังนี้ค่ะพ่อแม่ก็ไปทำงานบางทีก็เป็น ครึ่งปีอย่างเงี้ยกว่าจะได้เจอกันค่ะลูก2คนก็ต้อง หุงข้าวหาอาหารตื่นเช้าก็รับผิดชอบตัวเองไปโรงเรียนอย่างเงี้ยใช่ไหมคุณยาย
ค่ะ
เนาะ
จ้า
คุณยายพูดภาษาเขมรใช่ไหมคะ
จ้า
<laughs> ใช่ค่ะก็
เมนจ้า
เพราะว่าต้องทิ้งลูกเต้าด้วยความลำบากค่ะ
มัน
แบบ ยังไงคุณตา
ได้เองก็สัตยากรอก็ไหนโจลโกนโจลเจ้าเจนะเองจะถือกา
โอ้ ได้เมน ได้ មាន ស្រែមាន ភ្លឺអីក៏នំ គុណចៅធ្វើការទេ នំម៉ែឪធ្វើការ
เออจริง เออค่ะเพราะ
ស្រែ ភ្លឺក៏មិនមាន
คือครอบครัวพื้นฐานเลยนะคะไม่มีไร่ไม่มีนาไม่มีทรัพย์สมบัติอะไรเลยค่ะต้องดิ้นรนค่ะ นาก็ไม่มีทำกับเขาเนาะก็ต้องหานั่นแหละค่ะหาเพื่อมาเลี้ยงลูกเนี้ยค่ะทิ้งลูกไว้ก็ไม่เคยได้รับความอบอุ่นจากพ่อแม่ค่ะเห็นพ่อแม่คนอื่นเนาะอยู่กับลูกกับเต้าครอบครัวก็คือสมบูรณ์แบบอะแต่ว่า บุ๋มบิ๋มไม่เคยได้ค่อยอยู่กับพ่อแม่สักเท่าไหร่เลยค่ะก็มีนี่แหละจังหวะชีวิตที่แบบ พอมีอายุอย่างนี้ค่ะได้กลับมาอยู่ดูแลเขาก็รู้สึกว่าดีใจมากๆค่ะเพราะว่าด้วยความเป็นเด็กไม่ค่อยได้อยู่ใกล้ชิดกับเขาเลยค่ะต้องไปทำงานหาเงินเลี้ยงลูกเนาะความเป็นอยู่ทุกวันนี้จากเมื่ออดีตเป็นไงบ้างคะความแตกต่าง
សម្ងាយស្រួលហើយដែលគុណចៅបានមនុស្សជួយនោះបានពឹងអាស្រ័យទេ
ค่ะคุณตาบอกว่าดีขึ้นมากๆค่ะจากเมื่อสมัยก่อนแล้วลูกมาอยู่ให้พึ่งพาอาศัยเลี้ยงดูดูแลอย่างเงี้ยค่ะ ใช่แล้วคุณยายอะคะ
อ๋อก็สมัยก็ได้เจ้าตาใหญ่เจ้าเฮ้ยได้แค่นี้ ในบ้านกุนเจ้ามูกับบ้านอ้อยซีอ้อยเจาะเนาะกุนเจ้ากีโรซีสนามเอง
<laughs>
ก็ภูมิจัดเนาะ
อาจจะไม่รวยหรอกเนาะแต่ก็พอมีอยู่มีกิน
แสดง กุนเจ้าก็ไม่เนี่ยเมียนบลาแต่พอตาซีตาเจาะของเวียเฮ้ยแสดงเวียก็มือรสาเอง
ค่ะ ค่ะ
บ้านกุนเจ้าเธอคลิปอีสานบ่เจ้า
แหม
<laughs> แสดงก็บ้านปึ้งกีเนาะ
<laughs> ค่ะคุณยายบอกว่าก็ได้พึ่งพาค่ะครอบครัวอีสานบ่เจ้าเนาะจากที่เมื่อสมัยก่อนอาจจะลำบากมากๆแต่ทุกวันนี้ก็อาจจะพอมีพอกินแต่ก็ไม่ได้ร่ำรวยค่ะแต่ก็มันก็หนีความเป็นอยู่จากเมื่อสมัยก่อนมากๆเลยค่ะก็หมายถึงครอบครัวอีสานบ่เจ้าแหละที่เป็นที่พึ่งนะคะที่พึ่งพาอาศัยค่ะเลี้ยงดูครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะ คุณตาคุณยายคะทรัพย์สมบัติก็คือดั้งเดิมเลยค่ะ ที่มีของครอบครัวเราที่สร้างมาทั้งหมดเลยค่ะ ลูก4คนพ่อแม่นะคะ มีทั้งหมดแค่นี้เลยใช่ไหมคะเต็มแปลงเลย
មានប៉ុណ្ណេះហើយ
ทั้งหมดใหญ่ไหมคะ
ทั้งหมดประมาณ2งาน
2งานประมาณ2
ปีงานปีงาน
ปีงานประมาณปีงาน
จะประมาณ2งานค่ะ ทั้งหมดก็บ้านก็สร้างเต็มพื้นที่หมดค่ะ ก็มีทั้งหมดแค่นี้จริงๆค่ะ
มี
จริงๆบ้านหลังเนี้ยคุณพ่อคุณแม่ค่ะคุณตาคุณยายแกก็สู้ดิ้นรนกันมานะคะ เพื่อเนี่ยทั้งหมดของการทำก่อสร้างจริงๆ <laughs> ทำงานทุกอย่างเนาะแต่พอมาทำบ้านตัวเองนี่แหละค่ะ
อืม
ได้เต็มที่ก็หลังแค่นี้แหละค่ะเนาะได้หลังเล็กแค่นี้แหละ สู้มา 20 ปีนะคะ ด้วยความลำบากอ่ะ ด้วยลูกเยอะด้วยค่ะ ลูกถี่เนาะลูก4คนก็เลย ไหนจะการใช้จ่ายของลูกเลี้ยงดูลูกแต่ละคนนะคะ นั่นแหละก็จะลำบากนิดนึงค่ะ
ค่าแรงเวียกท้อพี่เดิมไหมเนาะ
ใช่ค่ะ คุณยายว่าค่าแรงสมัยก่อนถูกมากๆค่ะ
มันถูกทำงานวันละ60
ถูกมากๆ
บาท
โอ้ทำงานวันละ60 บาท คุณตาคุณยายเคยเล่าให้ฟังนะคะ แบบเริ่มต้นเดิมทีเลยค่ะ มีหม้อดำ 1ใบ
ก็
ใช่ไหม2 ใบ
ใช่
สองใบ
สองใบ
2ใบหุงข้าวกับทำกับข้าวนะคะ นั่นแหละเริ่มต้นครอบครัวเลย มีหม้อแค่นั้นแหละ เริ่มต้นสู้ชีวิตในกรุงเทพ <laughs> ความเป็นอยู่ของอีหลานะคะ ไม่ได้สวยหรูเหมือนคนอื่นเขาเลย ก็มีเท่านี้จริงๆค่ะเนาะ ตั้งแต่เล็กยันโตค่ะ แต่ว่าด้วยความที่บุพการีค่ะ สั่งสอนนะคะ ให้ลูกเต้ามีความ พยายามมีความต้องสู้ค่ะ ด้วยความลำบากของตัวเองเนาะ เขาก็เลยว่าถ้าเราไม่สู้ไม่ดิ้นรนแล้วเราจะทำยังไงเราไม่มีทรัพย์สมบัตินี่แหละค่ะ ถ้าไม่ได้บุพการีก็คงนะไม่ได้มีเหมือนใครเขาหรอกค่ะ ก็คงต้องลำบากลำบากเหมือนเดิมนั่นแหละนะคะ <laughs> ก็ขอบคุณนะคะ ความพยายามหรือขอบคุณต้นทุนชีวิตนะคะ ที่ทำให้สู้จนมีทุกวันนี้นะคะ ด้วยบุพการีคุณพ่อคุณแม่นะคะ แล้วด้วย FC ค่ะ ขาดไม่ได้เลย ถ้าไม่มี FC ก็คงไม่มีวันนี้ค่ะสำหรับทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่ FC เกื้อหนุนและสนับสนุนมาตลอดนะคะ ขอบคุณด้วยใจค่ะ จริงๆบ้านหลังนี้นะคะ ก็เป็นอนุสรณ์หรือว่าความทรงจำดีๆคำว่าครอบครัวอีหลานะคะ ก็นั่นแหละ ถ้าไม่มี FC ก็คงไม่มี <laughs> จุดยืนที่แบบว่าสามารถลืมตาอ้าปากเหมือนคนอื่นเขาได้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ะ สวัสดีค่ะ